วันนี้นำเสนอ ผัดฟักทองใส่ไข่ เมนูแลงนี้ครับ ไปชมกันได้เลย อันดับแรกก็สับกระเทียม ตัวนี้ฟักทองผมหั่นเป็นชิ้นๆมาแล้วนะครับ โหระพาไม่ต้องใส่เยอะ ไข่สองฟองก็พอครับ ไปตั้งกระทะร้อนๆ เนี่ย เห็นไหม เทน้ำมันลงไปครับทีนี้ รอให้น้ำมันร้อน เราก็เอากระเทียมลงไป แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปครับ เนี่ย ใส่ฟักทองลงไป แล้วก็เติมน้ำสักนิดนึงครับ ปิดฝาไว้ครับ ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาที พอฟักทองใกล้สุกๆแล้ว หรือยังไม่สุก เราก็เติมเครื่องปรุงลงไป ซอสหอย ซอสหอยนางรม ผงนัว ผงชูรสนะครับผม ใส่ลงไปพอประมาณ น้ำตาลนะครับ ไม่ต้องหวานมาก แล้วก็คนนะครับ คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ย เห็นไหมครับ หอมห่วยๆเลย ทีนี้เราก็ตีไข่ลงไปครับ ช่วงที่เราตีไข่ก็ระวังไฟด้วยนะครับ ไม่ต้องเปิดแรงครับ หรี่ไฟลงอีกนะ โอเค แล้วมันจะไหม้ครับ คน คนครับ ถ้าเราจะยกต้องยกกระทะขึ้นด้วยนะครับผม ไม่งั้นมันจะติดกระทะครับ เนี่ย คนไป หอมมากเลยครับ เอาแล้ว เริ่มสุกแล้ว สุกแล้ว ปล่อยไว้สักพัก เนี่ยครับ โอเคแล้ว ปิดฝาไว้ประมาณ 2 นาที เปิดฝาขึ้น โอ้โห หอมมากครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ใบโหระพาลงไปครับ เนี่ย เห็นไหม สุดยอดมากเลย ปิดฝาครับ ทีนี้ทิ้งไว้ประมาณ 30 วิ เปิดฝาออก เนี่ย ก็คนโหระพาให้เข้ากับไข่นะครับ แล้วก็ผัดไข่กับฟักทอง โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เตรียมเสิร์ฟได้ครับผม